ช่วงนี้จะมีโชคลาภหรือเปล่า ดวงโชคลาภของคุณจะมาจากไหน การเงิน การงานความรัก และดวงทั่วไปของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ทำนายกันค่ะ ตั้งสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากจะรู้ แล้วพบกันใน ALive พยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ ALive พยากรณ์ Unlock Your Incredible Life นะคะกับโค้ชคิด ALive ค่ะ ปลดล็อกชีวิตที่เหลือเชื่อด้วยความเชื่อของตัวคุณเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้ใครที่กำลังลังเลใจอยู่ หรืออยากจะรู้อะไรเป็นพิเศษ มาเพิ่มความมั่นใจค่ะกับทุกการตัดสินใจ รวมถึงถ้าวันนี้และในช่วงนี้ไพ่บอกอะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณ คุณจะได้มีสติค่ะในการที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตค่ะด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะและแน่นอนค่ะว่าการวางแผนนั้นมันสำคัญมากๆเลย รู้ก่อนวางแผนก่อนก็มีโอกาสที่จะไปถึงเส้นชัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงหรือว่าคุณไม่เคยวางแผนมาก่อนนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะล้มเหลวได้มากกว่าคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะมาเริ่มต้นเช็คดวงนะคะ ให้คุณวางแผนได้อย่างมั่นใจกัน มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักไพ่อยากบอกอะไรกัน และท้ายรายการค่ะกับหัวข้อพิเศษใน 3 เดือนนี้ คุณจะมีโชคลาภไหมห้ามพลาดเลยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่า ดวงการงานการเงินความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ให้ไพ่ทำนายกันค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ วันนี้โค้ชคิดก็มีไพ่มาให้คุณเลือกนะคะ ทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ หลับตาค่ะ แล้วก็ตั้งสมาธิให้ดีคำทำนายจะตรงหรือไม่ตรงอยู่ที่การตั้งสมาธิของคุณในช่วงนี้นะคะนึกเลยนะคะว่าการงานการเงินความรักในช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร ขออนุญาตหยิบไพ่กองที่ 1 ก่อนนะคะ ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ มาดูกันถ้าเกิดว่าไพ่กองไหนไม่ดีปล่อยผ่านไปค่ะ เรานำแค่วิธีแก้ไขปัญหาไป แล้วก็จะได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ ไพ่กองที่2นะคะ หลับตาตั้งสมาธิดีๆนะคะ การงานการเงินความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไง ต่อมานะคะไพ่กองที่3มาดูกันนะ ว่าชีวิตจะเป็นยังไงต้องระมัดระวังอะไรกันบ้าง และไพ่กองสุดท้ายค่ะ กองที่ 4 การงาน การเงิน ความรัก มีอะไรที่ต้องน่ากังวลบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกเลยนะคะ 1 2 3 หรือ 4 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะว่า การงานการเงินความรัก และช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังอะไรกันบ้างค่ะมาดูเฉลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 มาดูกันนะคะว่า การงานการเงินความรักในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะเฉลยนะคะของคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะถ้าถามว่าการงานในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงมันเป็นไพ่มันแบบเป็นแนวแบบรีแลกซ์สบายๆคือถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าคุณอาจจะทำงานได้แบบสบายใจมากยิ่งขึ้นไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนคนที่กำลังรองานใหม่อยู่ตัวโค้ชคิดเองมองว่าตัวคุณก็แบบหาไปเรื่อยๆแหละถูกใจเมื่อไหร่ค่อยทำแต่ถ้ามองในมุมว่าเอ๊ะแล้วคุณจะได้งานใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่ามองว่ารอไม่นานค่ะช้าสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนเท่านั้นเองก็น่าจะได้งานแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินถามว่าเป็นยังไงบ้างบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ใช้จ่ายอย่างสบายอกสบายใจอยากได้อะไรก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำคุณจะหมดเงินค่ะกับการดูแลตัวเองเป็นพิเศษหรือว่าหมดเงินค่ะกับการที่แบบว่าเหมือนซื้อของใช้เงินตอบสนองความต้องการของตัวเองค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นถ้าใช้เงินเยอะก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะสำหรับในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคนโสดได้ไพ่ใบนี้ตัวโค้ชคิดเองนะคะมองว่ายังไม่น่าจะมีคนใหม่เข้ามาหรือตัวคุณเองค่ะอาจจะโฟกัสในเรื่องของอนาคตเรื่องการสร้างตัวเองไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่แบบความรักสักเท่าไหร่ส่วนถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่ตัวโค้ชคิดเองมองว่าเนี่ยคุณอาจจะแบบเหมือนมีเวลาให้กันน้อยลงอาจจะแบบเน้นในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่าที่จะมาให้เวลาซึ่งกันและกันส่วนคนที่มีคนคุยนะคะมองว่ายังต้องคุยต่อไปค่ะสถานการณ์ยังไม่ชัดเจนค่ะถ้ามองในมุมเรื่องสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะถ้า3ไพ่ใบนี้รวมกันอยากจะให้ระมัดระวังค่ะในเรื่องของการวางแผนชีวิตมากกว่าเพราะว่าจาก3ใบเลยใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยระมัดระวังนะคะอย่างแรกเรื่องค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายแบบเกินตัวเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับไพ่กองที่1มาดูนะคะคำเฉลยค่ะของคนที่เลือกไพ่กองที่2กันบ้างมาดูซิว่าการงานของคุณจะชิลหรือเปล่าหรือว่าการเงินนะคะจะใช้จ่ายได้อย่างสบายอกสบายใจเหมือนคนกองที่1หรือเปล่านะคะโอ้โห คือจะบอกว่าถ้าสมมติว่าโค้ชคิดบอกมาแล้วมันไม่โอเคคุณเอาไปเป็นช้อยเอาไปเป็นทางเลือกนะคะไว้แบบตั้งรับปัญหาที่จะเจอแล้วกันนะคะเพราะว่าการทำนายมันแค่ส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ที่คุณกำหนดเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ต้องขอให้กำลังใจก่อนนะคะที่จะเฉลยนะคะอย่างแรกเลยค่ะในเรื่องของการงาน ดูไพ่สิมันอยู่ระหว่างการลังเลการตัดสินใจคือแบบการงานถ้าคนที่ทำมานานแล้วนะคะมันเหมือนแบบมันทรงตัว มันอยู่นิ่งๆมันไม่ได้แบบเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบจะหางานใหม่ก็ยังไม่ใช่ช่วงไม่ใช่จังหวะที่ดีเลยที่คุณจะได้งานใหม่ในช่วงนี้อารมณ์เหมือนเราจินตนาการนะคะว่าอยู่บนปากเหวเดินนิดนึงคือพลาดเลยเพราะฉะนั้นถ้าให้ตัวโค้ชคิดแนะนำทำงานประจำต่อที่เดิมได้ไหมอยู่ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะหรือถ้าเกิดว่าได้งานใหม่แล้วจะดีหรือเปล่ามองว่าก็ยังไม่โอเคทนก่อนนะคะระยะเวลาในการอดทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2เดือนถึงจะโอเคขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของนะคะการเงินบ้าง อารมณ์แบบใช้เงินเรื่อยๆนะคะประมาณว่าฉันเครียดจากเรื่องงานแล้วแต่เรื่องเงินนี่แบบใช้จ่ายอย่างแบบสบายใจหรือว่าใช้จ่ายแบบเต็มที่เหมือนเป็นการแบบซื้อความสุขอะค่ะให้ตัวคุณเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถามว่าการเงินจะมีปัญหาไหมคือจากหน้าไพ่เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะมีปัญหาหรือติดขัดได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงถ้ามองในมุมเรื่องโชคลาภใบนี้ยังไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะมีโชคลาภนะคะมาต่อในเรื่องของความรักดูสินั่งเศร้านะคะนั่งทำมิวสิกเลย ซุดตัวอยู่ข้างล็อกเกอร์คนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนมีคู่อยู่ระมัดระวังปัญหาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีมือที่1 2 3 4นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือตัวคุณเองอาจทำให้แฟนคุณเองน้อยอกน้อยใจก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีเวลานะคะหรือว่ารักกันมานานละเติมความหวานหน่อยจะได้ไม่นั่งน้อยอกน้อยใจแบบนี้นะคะส่วนคนที่แบบว่ายังไม่มีแฟนหรือว่าแอบรักเขาอยู่อาจจะต้องทำใจนะคะอาจจะแบบ ไม่ได้สมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะส่วนคนโสดโสดต่อไปก่อนจ้าอยู่อย่างเหงาๆไปก่อนนะคะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่คุณจะมีคู่หรือว่ามีใครค่ะผ่านไปแล้ว2กองแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดว่าใครที่บอกเลือกไพ่กองที่2แล้วโอ๊ยฉันห่อเหี่ยวเหลือเกิน อย่าไปเครียดค่ะอย่าไปคิดมากสิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุดนั่นก็คือสติ ไพ่กองที่2พี่คิดในเรื่องของสติให้คุณมีสติค่ะในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรทั้งในเรื่องของงานเงินความรักก่อนที่ทำอะไรค่ะนิ่งๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจและคุณจะเจอทางออกที่ดีที่สุดนะคะอย่าทำอะไรตามอารมณ์เท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่3กันบ้าง มาดูกันซิ1ชิล2เครียด3เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่หยิบไพ่2กองกองที่2ว่าเป็นห่วงแล้ว นี่ค่ะเฉลยของคนที่เลือกไพ่กองที่3อาการน่าเป็นห่วงหนักกว่า แสดงว่าช่วงนี้น่าจะกำลังเครียดอยู่แน่นอนเลยหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองในมุมที่แบบอยากจะหาอะไรทำอยากจะแบบ มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางคนเริ่มท้อแท้แล้วกับปัญหาทั้งในเรื่องของการงานครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆเพราะว่าไพ่ที่หยิบมาทั้ง3ใบเนี่ยมันคือไพ่ที่บ่งบอกถึงปัญหาเลยอะอย่างงานบางคนแบบเหมือนเดินมาถึงทางตันนะคะถ้าเป็นงานที่แบบว่าโฆษณางานแบบพวกแบบครีเอทีฟคือเหมือนแบบคุณตันหมดแล้วอะไม่รู้จะไปยังไงต่อดีหรือคนที่แบบทำงานมานานแล้วนะคะ เรารู้สึกว่างานเราอยู่เท่านี้มันไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าคนที่แบบรองานอยู่ต้องรอต่อไปนะคะใบนี้แบบไม่ค่อยโอเคค่ะในเรื่องของงานเท่าไหร่ถ้าจะให้แก้เคล็ดจริงๆนะ ตัวโค้ชคิดเองแนะนำว่าให้คุณนะคะออกโรงทาน ทำการแก้เคล็ดนะคะในเรื่องของการงานจะได้ดีมากยิ่งขึ้นมาดูในเรื่องของการเงินโอ้โห มืดบอดสนิทเป็นช่วงที่คุณอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าการเงินข้างจะสะดุดนะคะบางครั้งมีเข้ามาเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้ายเพราะฉะนั้นระมัดระวังการเงินให้ดีค่ะถ้าจะแก้ดวงเรื่องการเงินนะคะกองนี้แนะนำเลยค่ะว่าทำบุญลงศพหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับคนที่แบบตายไปแล้วค่ะจะเป็นผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพได้อันนี้จะพอช่วยได้แล้วถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะโอนแบบยอดบริจาคยังไงนะคะให้ดูค่ะรหัสบัตรประชาชน2หรือ3ตัวสุดท้ายยกตัวอย่างเช่นลงท้ายด้วย58ก็โอน58 บาทแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการเงินจะได้ไหลคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของความรักบ้างโอ้โหถือไม้หวดมาเลยคนมีคู่นะคะระวังมากๆเลยค่ะเรื่องของการมีปากมีเสียงทะเลาะกันมีความแบบไม่ไว้วางใจกันหรือว่าปะทะกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์ให้ดีค่ะส่วนคนโสดได้ใบนี้มา คือแบบเป็นช่วงที่แบบฉันยังไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะและเป็นช่วงที่คุณแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงผีเข้าผีออกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มาจีบคุณเนี่ยคุณก็แบบมันไม่ตรงสเปคมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นน่าจะยังโสดต่อไปค่ะคนที่มีคนคุยระมัดระวังให้ดีนะคะอย่าไปใส่อารมณ์อย่าไปน้อยอกน้อยใจจากที่กำลังจีบเขาอยู่เดี๋ยวจะจีบไม่ติดนะคะถ้าเกิดว่ากองนี้ถ้าให้ระวังจริงๆระวังเกือบจะทุกด้านเลยแต่ห่วงสุดนะเรื่องการเงินใช้ดีๆบริหารให้ดีเพราะว่าถ้าจากหน้าไพ่3ใบรวมกันน่ะมองว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าค่อนข้างจะเก็บเงินไม่อยู่โดยพื้นฐานอยู่แล้วหรือว่าใช้เงินค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบริหารให้ดีระวังให้ดีนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอถึงปลายเดือนปุ๊บจะกลายเป็นแบบผีมามากก็ไม่ไหวนะคะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่4กันบ้างมาดูกันนะคะว่ากองที่4จะเป็นยังไงนะคะดวงจะดีสุดกว่ากองอื่นหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4โอ้โห ถามว่าดีไหมการงานดีนะ แต่ในเรื่องการเงินอ่ะเหมือนมีความวิตกกังวลตัวโค้ชคิดเองไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโครงการที่อยากจะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่าหรือเงินคุณเองอาจจะหมดค่ะกับคนในบ้านในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเดี๋ยวดูกันทีละอย่างละกันนะคะในเรื่องของการงานเป็นช่วงที่แบบเหมือนฟ้าเปิดทางทุกอย่างเลยการงานมีความเจริญก้าวหน้าค่ะใครที่คิดจะเปิดบริษัททำอะไรใหม่ๆสามารถทำได้ในช่วงนี้ทำแล้วดีทำแล้วเฮงด้วยนะคะคนที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานที่มันตอบโจทย์งานที่มันตรงกับใจคุณด้วยค่ะในเรื่องของการเงิน หมดเงินกับเรื่องสุขภาพเห็นไหมคะภาพที่แบบ คือเป็นโครงกระดูกอะกอดเราเลยอะอาจจะหมดเงินในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะหรือว่าหมดเงินกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นระมัดระวังเงินให้ดีและที่สำคัญถ้าได้ไพ่ใบนี้คืออยากจะแนะนำว่าถ้าใครมาชวนให้คุณร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าให้คุณค้ำประกันอะไรคุณต้องระวังค่ะเพราะคุณอาจจะเสียเปรียบและคุณจะต้องมานั่งเศร้าใจเองทีหลังนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนิ่งๆไม่หวือหวาไม่อะไรทั้งสิ้นคนโสดก็ยังไม่ได้สนใจคนมีคู่ก็นิ่งๆเสมอตัวค่ะไม่ได้แบบโรแมนติกหรือว่ามีปัญหาอะไรถือว่าเป็นจังหวะที่ดีส่วนคนที่มีคนคุยนะคะยังต้องจีบเขาไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะจีบติดเร็วๆนี้นะคะยังต้องใช้ความพยายามหรือว่าใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับนะคะดวงของคุณในช่วงนี้นะคะทั้งการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เอาเป็นว่าถ้าเกิดไพ่กองไหนที่มันไม่ดีเราฟังไว้ได้ค่ะแล้วก็ระมัดระวังแต่ว่าอย่าเอามาเป็นแบบความเครียดหรือว่ามาเป็นข้อตัดสินชีวิตของคุณทั้งหมดอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าไพ่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เหลือมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะว่าจะดำเนินชีวิตไปยังไงค่ะ มาถึงช่วงหัวข้อพิเศษกันบ้างนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนรอคอยอยู่แน่เลยนะคะและช่วงนี้อากาศบ้านเราที่ว่าร้อนแล้วยังไม่เท่าเงินในบัญชีเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอินกับแคปชั่นนี้อยู่ก่อนจะโทษดวงชะตาหรือว่าโทษฟ้าดินนะคะว่าทำไมช่วงนี้การเงินฉันติดขัดจังเลยนะคะซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะต้องมาถามตัวเองก่อนดีกว่านะคะว่าคุณมีการวางแผนการเงินที่ดีหรือเปล่ามีเป้าหมายทางการเงินอย่างไรบ้างอย่าลืมค่ะมาเพิ่มทักษะการเงินให้กับตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะว่าในปัจจุบันนี้นะคะเราก็มีการศึกษาหลายช่องทางนะคะทั้งในแอปต่างๆและแน่นอนค่ะว่าในแอป ALive ของเรานะคะก็มีรายการใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินให้คุณได้ติดตามกันด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ใครที่บอกรอไม่ไหวอยากจะรู้จังเลยว่าช่วงนี้นะคะฉันจะมีโชคลาภมีเทวดาฟ้าดินมาช่วยหรือเปล่านะคะมาดูกันนะคะว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาหรือเปล่าภายใน3เดือนนี้และมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ใน3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภใหม่นะคะ รอบนี้นะคะโค้ชคิดก็นำไพ่ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเปิดเมื่อไหร่ใครที่รอเสี่ยงดวง ต้องดูตัวเลขให้ดีๆนะคะเพราะว่าเข้าทุกรอบ มาตั้งสมาธินะคะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ภายใน3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภไหม เริ่มจากกองที่1มาดูกันนะคะว่า3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภไหมและถ้าเกิดมีคุณจะได้โชคลาภจากอะไรนะคะอันนี้กองที่1ต่อมาค่ะกองที่2หลับตาตั้งสมาธิดีๆนะคะภายใน3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภใหม่และโชคลาภของคุณจะมาจากอะไร ผ่านไปแล้ว2กองนะคะต่อมาค่ะ ไพ่กองที่3ภายใน3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภไหมและโชคลาภของคุณจะมาจากอะไรนะคะมาดูซิว่าเทวดาฟ้าดินจะเอ็นดูหรือเปล่า มาต่อกันที่กองที่4หลับตาตั้งสมาธินะคะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ให้ดีๆ ภายใน3เดือนนี้จะมีโชคลาภหรือเปล่าและโชคลาภที่ว่านั้นจะมาจากอะไรนะคะ1 2 3 และ4 1 2 3 4ถ้าเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะเริ่มต้นจากคนที่เลือกไพ่กองที่1ก่อนมาดูกันนะคะว่าภายใน3เดือนนี้นะคะคุณจะมีดวงเรื่องโชคลาภหรือเปล่าโอ้โห ตายแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ต้องบอกเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้ที่เจอปัญหาแบบหนักๆหนักอึ้งมันจะมีคนค่ะเข้ามาช่วยนั่นหมายความว่าคุณมีดวงที่จะมีโชคลาภหรือว่าอาจจะถูกลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าเหมือนเทวดาฟ้าเปิดทางละบางคนน่ะอาจจะนับถือ พญานาคหรือจะเป็นปู่เวสสุวรรณก็ได้นะคะอาจจะมีการไปขอพรไปไหว้สักการะไปขอเรื่องโชคลาภมาแล้วแล้วจะถามว่าถ้าคุณไปขอสมมุติว่า เช่น ช่วงนี้ขอให้แบบมีโชคลาภ100,000คุณจะได้ตามเป้าไหมหนูให้สิเขาจะให้คุณเรื่อยๆนะคะมีโอกาสได้ตามเป้าได้สมหวังถ้าเกิดจะลุ้นเสี่ยงโชคจริงๆเลขที่ตัวโค้ชคิดแนะนำนะอย่างแรกเลยใครที่เพิ่งเซ็นสัญญางานใหม่เพิ่งซื้อประกัน เอาเลขที่เป็นแบบเลขสัญญานะคะดูแค่3ตัวสุดท้ายมาเล่นอย่างที่2ค่ะเลขที่บ้านที่อยู่อาศัยของคุณมีโอกาสที่จะออกได้หรือว่าเลขหน้าไพ่นะคะ6086ค่ะอย่าลืมกลับ6เป็น9ด้วยนะคะยังไงก็ยินดีด้วยนะคะเพราะมีโอกาสถูกตามเป้าหรือว่าอาจจะมากกว่าที่คุณคิดค่ะถ้าเกิดว่าให้เสริมดวงจริงๆนะทำบุญที่ดินวัดจะหนุนดวงชะตาค่ะให้โชคลาภมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะไม่แน่นะคนที่เลือกไพ่กองที่1อาจจะเป็นแบบอยู่ดีๆเป็นเศรษฐีเงินล้านก็ได้นะคะ เฉลยกองที่2นะคะมาดูกันนะคะว่าโชคลาภของคนที่เลือกไพ่กองที่2ภายใน3เดือนนี้คุณจะมีดวงเรื่องโชคลาภหรือเปล่า ฝันแม่นมากจะบอกว่าจะมีคนมาให้คุณนะคนที่เลือกไพ่กองที่2ดูไพ่สิเนี่ยจะมีคนมาบอกคุณในฝันแต่ถามว่าคุณซื้อไหม คือถ้าเกิดฝันนะแนะนำว่าให้จดแล้วซื้อบางครั้งคุณได้เลขมาค่ะแต่ว่าคุณไปโฟกัสอย่างอื่นเช่นฉันได้30มาแต่อีกคนนึงบอก70คุณเล่น70แทนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝันนะให้เล็งดีๆค่ะเพราะว่าจากหน้าไพ่มันมีโอกาสค่ะที่คุณจะได้อะไรที่มันเหนือความคาดหมายกว่าที่คุณคิดนะคะเพราะฉะนั้นฝันปุ๊บจดเลยค่ะหรืออีกในหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว สัตว์จะให้โชคกับคุณนะคะตัวโค้ชคิดเองเคยแนะนำ ลูกดวงลูกศิษย์หลายท่านเลยนะคะพอเปิดไพ่ใบนี้มาปุ๊บพี่บอกว่ามีน้องหมาน้องแมวใช่ไหมหนูเขียนใส่ลูกปิงปองค่ะใส่กระดาษให้น้องหมาน้องแมวคาบมาให้เชื่อไหมว่าได้แบบ ตรงๆแบบ3ตัวเลยเพราะฉะนั้นน้องหมาน้องแมวให้โชคเช่นเดียวกันค่ะหรือนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนตาย ญาติที่เพิ่งเสียชีวิตนะคะเช่นอายุเขาตอนที่เสียหรือวันที่เขาเสียมันจะออกค่ะถ้าเลขนำโชคหน้าไพ่นะคะ3984นะคะสามารถลุ้นได้คล้ายๆกับเลขกองที่1เลยอ่ะเพราะฉะนั้น8จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ถ้าถามว่าคนเลือกไพ่กองที่2จะถูกเยอะไหมยังไม่เท่ากองที่1ถามว่าทำไมไม่เท่าเพราะว่าคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะแบบ ไปซื้อเลขอื่นที่แบบเขาไม่ได้ให้คุณก็ได้นะเพราะฉะนั้นฝันแล้วซื้อไว้เลยค่ะไม่งั้นจะลืมหรือถ้าสัตว์เลี้ยงที่บ้านให้แล้วก็ซื้อไว้เลยแต่ถ้าใครบอกว่าสัตว์เลี้ยงหนูก็ไม่มีค่ะโค้ชแล้วก็ ฝันก็ไม่ฝันให้คุณนะคะทำบุญค่ะบริจาคอาหารนะคะหรือว่าทำทานกับสัตว์สี่เท้าแล้วเอาเลขสลิปมาลุ้นก็มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันค่ะ เฉลยกองที่3ค่ะมาดูกันนะคะว่าดวงโชคลาภของคุณภายใน3เดือนนี้คุณจะมีดวงโชคลาภหรือเปล่าอุ้ย แอบเลือกไว้ด้วยนะจะบอกนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3ดีใจด้วยเป็นช่วงที่ดีค่ะคือไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้โชคลาภจากในการเสี่ยงดวงอย่างเดียวแต่ว่าจะได้โชคลาภเช่นผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้เงินผู้ใหญ่เอ็นดูมากเป็นพิเศษหรือบางครั้งค่ะได้เงินมาแบบงงๆได้เงินมาแบบด้วยความเสน่หาอาจจะเป็นแฟนให้ก็ได้นะคะถ้ามองในมุมเรื่องโชคลาภเรื่องการเสี่ยงดวงได้แน่นอนนะคะได้จากอะไร ได้จากเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน โดยเฉพาะบ้านเกิดของคุณค่ะเช่นคุณอยู่ชลบุรีแต่คุณมาทำงานกรุงเทพให้ซื้อบ้านที่ชลบุรีค่ะซื้อบ้านซื้อเลขที่บ้านที่บ้านเกิดมันจะได้และบอกเลยค่ะว่าดูสิ คือไพ่ใบปิดดีมากอ่ะเป็นเทวดาเดินมาแบบมีกุหลาบมีดอกไม้เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นค่ะมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีดวงโชคลาภในช่วงนี้ซื้อได้ซื้อนะคะเลขที่บ้านแนะนำว่าให้ติดไว้เรื่อยๆเลยหรือให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือว่าบางคนเนี่ย เพิ่งแบบไปเช่าพระมาดูเลขใต้ฐานพระค่ะมีโอกาสที่จะถูกได้นะคะเลขหน้าไพ่เลขนำโชคนะคะ7 8 9 3ค่ะยังไงลองลุ้นดูนะคะสังเกตดู3กอง8มาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น ต้องติดไว้แล้วนะคะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่4กันบ้างนะคะว่าโชคลาภของคุณจะเป็นยังไง3เดือนนี้จะมีโชคลาภหรือเปล่านะคะ อุ้ยกองที่3ว่าดีแล้วกองที่4ปังไม่ไหวเลยค่ะนะคะ3เดือนนี้มีโอกาสมีโชคลาภสูงที่สุดถ้าจัดเป็นอันดับนะอันดับ1คนกอง4อันดับ2กอง3อันดับ3กอง1ค่ะนะคะกองที่4มีโอกาสสูงมากๆค่ะที่จะมีดวงเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะใครที่แบบเป็นสายบุญอยู่แล้วอ่ะจะได้โชคลาภจากการทำบุญจากการเดินทางเช่นเดินทางไปวัดไหว้พระขอพรนะคะโอนเงินทำบุญสลิปก็ให้คุณหรือว่าให้โชคลาภด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดใครที่แบบเหมือนเพิ่งออกโรงทานอ่ะหรือว่าเปิดสะพานเช่นคุณเป็นแบบเหมือนสะพานบุญนะคะออกโรงทานร่วมบริจาคประมาณนี้นะคะแล้วก็เอายอดกองเงินอะยอดกองกฐินกองบุญมาเล่นมันก็มีโอกาสที่จะได้นะคะและมันไม่ได้แค่แบบโชคลาภนะจากการเสี่ยงดวงนะคะคุณจะได้โชคลาภเนี่ยจากผู้หญิง หรืออาจจะเป็นเจ้านายผู้ใหญ่กว่าคุณเป็นคนให้ด้วยไพ่ขึ้นดีมากๆนะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ย บางครั้ง คุณจะแบบไม่แน่ใจอะ หรือว่าลังเลนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าได้อะไรมาอย่าลังเลหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อเสนอพิเศษให้คุณลองพิจารณาให้ดีค่ะเพราะว่าคุณจะได้เงินจากเขาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนอกจากเลขลงทานแล้วเลขเกี่ยวกับตัวเองค่ะตัวโค้ชเองนะคะแนะนำว่าให้คุณนะคะซื้อเป็น3ตัวสุดท้ายในบัตรประชาชนค่ะนะคะกลับหน้ากลับหลังให้ดีนะคะใครเป็นเลข6ก็กลับหัวเป็นเลข9นิดหนึ่งนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขนำโชคนะคะ 1 4 6 3 ค่ะยังไงลองลุ้นดูนะคะก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ทั้ง 1 2 3 4 ถือว่ามีดวงก็ค่อนข้างพอสมควรค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะอาศัยโชคลาภอย่างเดียวไม่ได้อย่าลืมค่ะจะต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะว่าเราจะใช้เงินแบบไหนให้ดีแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในแอป ALive ของเรานะคะก็มีรายการใหม่ที่เกี่ยวกับการเงินมาให้คุณได้ติดตามจะได้วางแผนได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะทุกท่านค่ะจะได้รับกำลังใจดีๆได้รับคำแนะนำดีๆจากโค้ชคิดไปไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังท้อใจอยู่นะคะอย่าลืมค่ะว่าเรายังอยู่ตรงนี้เรายังทำหน้าที่ไขชีวิตให้กับตัวคุณค่ะและกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับ ALive พยากรณ์นะคะสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน ALive ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ